ของแต่ละพื้นที่นะคะของอปทค่ะ และริ้วขบวนที่กำลังผ่านสายตาของท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติบริเวณประรำพิธีในขณะนี้นะคะ เป็นของเทศบาลเมืองท่าใหม่ค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกวัลลภตั้งรักษาสัตว์นะคะ ท่านปลัดจรูญวิทยา ท่านหัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษานะคะ ท่านวรพัฒน์ทองทวีค่ะ พร้อมกับคำขวัญนนะคะ รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมบริการประชาชน ฝึกฝนป้องกันภัย ใส่ใจการศึกษา มุ่งมั่นพัฒนา เน้นรักสามัคคีค่ะ
ตามด้วยเทศบาลเมืองนครนายก ขอบคุณ ท่านนายกยงยศอิสระเสนารักษ์ ท่านปลัดนัทกองแก้ว ท่านจักรพันธ์จันทนราชผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญ เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางามน้ำตกสวยรวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ
ค่ะและตามติดมาด้วยนะคะริ้วขบวนของเทศบาลตำบลบางคล้าค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกวิสุทธิ์ศรีสุนทรนะคะ ท่านปลัดพีรสนปัญญาหอมค่ะ ท่านผอ.กองการศึกษานะคะ ท่านจำลองดำแดงค่ะ พร้อมกับคำขวัญที่ว่า บางปะกงคู่ชีวิตพระสถูปเจดีย์คู่ถิ่นศาลพระเจ้าตากสินคู่บ้าน อาหารคาวหวานคู่เมือง หรือเรื่องค้างคาววัดโพค่ะ สิบสี่แล้วค่ะพี่ ต่อไปสิบสี่ค่ะ
ตามมาด้วยเทศบาลตำบลบางวัว ขอบคุณท่านนายกโกวิทเกตนวม ท่านปลัดเสรีศิลปเพชร และท่านประภัสสรนันทพานิชผู้อำนวยการกองการศึกษา ด้วยคำขวัญที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม
ค่ะขอบพระคุณนะคะสำหรับริ้วขบวนที่กำลังจะผ่านด้านหน้าประรำพิธีของท่านประธานในพิธีนะคะ และริ้วขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามานะคะให้พวกเราได้ชื่นชมกันค่ะเป็นริ้วขบวนของเทศบาลเมืองบ้านบึงนะคะขอบพระคุณท่านนายกสุรสิทธิ์กังวานกิจนะคะ ท่านปลัดนิทัศน์ต้นจันทร์ค่ะ ท่านอุทัยแสงบุญนะคะผู้อำนวยการกองการศึกษาค่ะพร้อมกับคำขวัญที่ว่าบ้านบึงสะอาดสดชื่นคนนับหมื่นกินเจประเพณีวิ่งควายเซียนซือไทยศักดิ์สิทธิ์ลือทั่วทิศขนมจีนค่ะ ค่ะเป็นริ้วขบวนที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ
เคย อาจารย์สุดใจเคยกินขนมจีนที่บ้านบึงไหม
อุ้ยขาวขาวจั๊วเลยเส้นเล็กน่าทานค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นเทศกาลทานเจในวันสุดท้ายของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
อร่อย ครับและขอต้อนรับริ้วขบวน ส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ขอบคุณท่านนายกบังออนวิลาวัน ท่านปลัดธวัชชัยม่วงทอง ท่านพนิดาจันทวงศ์ผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่า ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้หรือเรื่อง เขตเมืองทวาราวดี
ค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทั้งนักกีฬาและผู้ควบคุมทีมทุกๆท่านค่ะ มีปัญหาใดๆสามารถปรึกษาได้กับผู้ที่ทำหน้าที่ในการประสานงานนะคะโอ้โหเป็นริ้วขบวนที่ยาวมากเลยนะคะ แต่ปราจีนเขาอยู่ใกล้เลยมาได้มากมายขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ช่วยทำให้ อำเภอวังน้ำเย็นของเราเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นของเราจังหวัดสระแก้วของเรานะคะคึกคักขึ้นมาถนัดตาเลยค่ะ
ก็นับเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งเลยนะครับ พี่น้องชาววังน้ำเย็นและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคลากรของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ภายใต้การบริหารงานของท่านนายกวันชัยนารีรักษ์
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้ท่านหายเหนื่อยแล้วนะคะท่านเห็นความสำเร็จในวันนี้แล้วต้องบอกว่าท่านหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
อยากจะบอกว่าหลายคืนที่ผ่านมาท่านนายกอ้อยเนี่ย ตีเส้นสนามกรีฑาเองด้วย
โอ้นี่เป็นเส้นมงคลนะคะเนี่ย <laughs> นายกตีเส้นเอง
เลิกตีสองมาหลายวันแล้ว
<laughs> ค่ะและริ้วขบวนที่กำลังผ่านสายตาท่านประธานในพิธีของเรานะคะจากเทศบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะขอบพระคุณท่านนายกบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์นะคะท่านปลัดมนตรีเกิดจิ๋วค่ะท่านผอ.ชัยพรผ่องแผ้วนะคะพร้อมกับคำขวัญที่ว่า หลวงพ่อเพชรงามกระเดื่องศาลพระหลักเมืองงดงามตาวัดแก้วพิจิตรล้ำเลิศค่าชุมชนพัฒนาสามัคคีค่ะ
แต่เดิมเราก็อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะ
ใช่ นะคะ
แล้วก็ได้รับการสถาปนาเมื่อ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อย สามสิบหก
ค่ะ
เป็นจังหวัดสระแก้ว
ใช่ค่ะ
ตามมาด้วยริ้วขบวนของเทศบาลตำบล ปลวกแดง ขอบคุณท่านนายกชัยยงดูเพนวิจิตรการ ปลัดจักรพงษ์ทาทอง ผู้อำนวยการกองการศึกษาท่านกฤษณรงค์ด้วงลา กับคำขวัญที่ว่า อ่างใหญ่อู่น้ำหวานฉ่ำสับปะรดงดงามประเพณี พันดียางพาราศรัทธาหลวงพ่อโพ
อ๋อค่ะและริ้วขบวนถัดมาค่ะจากริ้วขบวนเมืองพัทยานะคะขอบพระคุณท่านนายกหนุ่มรูปหล่อนะคะท่านนายกอิทธิพลคุณปลื้มนะคะ ท่านรองปลัดรักษาราชการนะคะท่านชนัทพงศ์ศรีวิเศษค่ะขอบพระคุณท่านหัวหน้าสำนักปลัดปลัดเมืองพัทยานะคะท่านวุฒิพลเจริญผลค่ะและคำขวัญของเมืองพัทยาที่ว่า เมืองท่องเที่ยวทันสมัยหลากหลายอารยธรรมชื่นฉ่ำเสียงดนตรีประเพณีวันไหลมากมายกีฬาค่ะ ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับริ้วขบวนนะคะที่ได้มาร่วมกันในพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ
ตามด้วยริ้วขบวนของเทศบาลเมืองพนัสนิคม ขอบคุณท่านนายกวิจัยอมราลิขิต ท่านปลัดนันทนาภาเวชเดช ท่านสถาพรเกาะมั่นผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่า พระพนัสบดีคู่บ้าน จักสารคู่เมือง ลือเรื่องบุญกลางบ้าน ตำนานพระรถเบรี ศักดิ์ศรีเมืองสะอาด เก่งกาจการถ่ายโจ๊กอยากจะบอกว่า
อ๋อเป็นอย่างไรคะ
เมืองพนัสเทศบาลพนัสเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพกีฬาอปทมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ แต่ครั้งนี้เราขอแตะมือเป็นเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นนะคะ
อ่า
<laughs>
ถือว่าวังน้ำเย็นได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะและริ้วขบวนถัดมาค่ะจากเทศบาลเมืองมาบตาพุธนะคะขอบพระคุณท่านนายกทวินโพบัวทองนะคะท่านปลัดนิมิตสุวรรณศิลป์ค่ะท่านผอ.กองการศึกษานะคะท่านผอ.ปัทมาฤทธิรงค์ค่ะและคำขวัญที่ว่า มาบตาพุธเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมนำเทคโนโลยีประเพณีวันไหลใส่ใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะแล้วก็กำลังเคลื่อนเข้ามาอีกแล้วนะคะท่านผอ.ไพฑูรย์คะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆริ้วขบวนนะครับทุกๆอปทด้วย ตามมาด้วยริ้วขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ขอบคุณท่านนายกปิยะปิตุเดชะ ท่านปลัดคัมภีร์สุนทร ท่านราตรีคุ้มญาติผู้อำนวยการกองการศึกษาด้วยคำขวัญที่ว่า ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก
โอ้โหตรงนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะในส่วนของเอกลักษณ์ของจังหวัดระยองนะคะ ต้องกล่าวถึงนักปราชญ์ของเรานะคะ องค์การยูเนสโกนะคะยังต้องยกย่องให้กับท่านเลยนะคะ และริ้วขบวนที่กำลังขยับเข้ามาเคลื่อนเข้ามานะคะ จากเทศบาลนครระยองนะคะขอต้อนรับท่านนะคะ ค่ะขอบพระคุณท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยค่ะท่านปลัดสุทนซื่อประเสริฐนะคะท่านผอ.กองการศึกษานะคะท่านผอ.ผ่องศรีปิยยาตังค่ะและคำขวัญที่สวยหรูนะคะนครสีเขียวรุ่งเรืองด้วยความพอเพียงค่ะ น่า
มีเสียงปรบมือด้วยนะเนี่ย
น่า แสดงว่ามีทีมนะคะที่แม้ไม่ได้ร่วมในขบวนพาเหรดก็ยังมาร่วมนะคะในการชื่นชมในพิธีเปิดตรงนี้ด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาววังน้ำเย็นด้วยนะครับและพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทุกๆท่านนะครับที่ นับได้ว่าในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งนี้ที่เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นเป็นเจ้าภาพจัดเนี่ย เราก็ชื่นชมยินดีด้วยกันก็เป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ริ้วขบวนต่อไปนะครับจากเทศบาลเมืองศรีราชา
ค่ะ
ขอบคุณท่านนายกธานีรัตนานนท์ ท่านปลัดสัญชัยทองอุทัย ท่านบนทการอินสออินทรผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่า ซอสพริกอร่อย เกาะลอยงามล้ำ อุตสาหกรรมรุ่งเรือง เมืองเจ้าพระยาสุรศักดิ์ อนุรักษ์เต่าทะเล ประเพณีกองข้าว
ค่ะก็ยังเป็นขบวนที่ค่อนข้างประกอบไปด้วยทีมนักกีฬาจำนวนมากนะคะ จากเทศบาลเมืองศรีราชานะคะ ค่ะแสงไฟในขณะนี้นะคะอาจจะดรอปนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับในพิธีเปิดการแข่งขันของเรานะคะ
และโดยเฉพาะสายตาของเราด้วยนะ
ค่ะ ทุกภาพจะถูกเก็บเอาไว้ในหัวจิตหัวใจของทุกๆท่านนะคะที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ทำให้พิธีเปิดของเราในวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการค่ะและขอต้อนรับนะคะ ริ้วขบวนจากเทศบาลนครสมุทรปราการนะคะขอบพระคุณท่านนายกสม สมพันธ์เดชะเจริญพุนนะคะท่านปลัดภูลทวีศิระพิรุณเทพค่ะท่านผอ.นรินทร์คำโพค่ะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับริ้วขบวนและก็ในการนำคณะนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาสิบชนิดสิบประเภทกีฬาของเราค่ะ
และก็มาถึงริ้วขบวนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ขอบคุณท่านนายกทรงยศเทียนทอง ท่านธนพลรอดภัยปลัด ท่านกุลณาบรรณสาร นักวิชาการการศึกษารักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่าการคมนาคมสะดวก ประชาชนมีคุณภาพ ถิ่นอุตสาหกรรมการเกษตร เขตท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ค่ะในส่วนของอบจ.สระแก้วตรงนี้ต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณท่านนายกคิงเป็นอย่างสูงเลยนะคะเพราะว่าในระบบเสียงของวันนี้นะคะในช่วงของพิธีเปิดเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนะคะ ยิ่งใหญ่จริงๆเลยค่ะ
ที่มานี่ชุดเล็กนะ
นี่ชุดเล็ก
และที่เห็นมาเดินในริ้วขบวนของอบจ.สระแก้วเนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนไซเดี่ยววิทยา
อ๋อค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ของท่านผอ.ไพศิลป์นกสิริ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะขอต้อนรับเทศบาลเมืองสระแก้วนะคะขอบพระคุณท่านนายกตระกูลสุขสกุลนะคะท่านปลัดเศรษฐพงศ์อัครพลประชิดค่ะท่านผอ.วรรณพรแก่นทองเจริญนะคะพร้อมกับคำขวัญที่ว่า ศาลเจ้าพ่อสระแก้วศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์หลวงพ่อทองถิ่นเรืองรองสระแก้วสระขวัญปูชนียสถานศาลหลักเมืองค่ะ
จะบอกว่าริ้วขบวนของเทศบาลเมืองสระแก้วเนี่ยเป็นนักกีฬาจากโรงเรียนเทศบาลสองบ้านละกระสังนะ
ใครเป็นผอ.คะ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
<laughs> ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านผอ.ไพฑูรย์ภาพพิมพ์ใจค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับและมาถึงริ้วขบวนของ เทศบาลตำบลหนองปลือนะครับ
เทศบาลเมืองหนองปลือนะคะ
เมืองหนองปลือนะครับขอบคุณท่านนายกบายชัยนิต ท่านปลัดธีรวิทย์ ทองนอก ท่านวันชัยสุขในจิตราภรณ์ผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่าหลวงพ่อโตคู่บ้าน หลวงพ่อช้างคู่เมือง ลือเรื่องพระเจ้าตาก หลายหลากวัฒนธรรม งามล้ำบุญกองข้าว เรือยาวมาประชัน แข่งขันวิ่งควาย
ค่ะและตามมาด้วยเทศบาลตำบลห้วยใหญ่นะคะขอบพระคุณท่านนายกไพรัตน์ไตรสุภโชคค่ะท่านปลัดละไมสุรแพงนะคะท่านผอ.คณิษฐาโพธิสินค่ะพร้อมกับคำขวัญที่ว่าห้วยใหญ่เมืองน่าอยู่สาธารณูปโภคครบครันเกษตรกรรมก้าวหน้าประชาชนเป็นสุขมีการบริหารจัดการที่ดีค่ะ เราผ่านไปแล้วยี่สิบเก้าริ้วขบวนด้วยกันนะคะนั่นก็คือยี่สิบเก้าอปท.ค่ะ
และริ้วขบวนที่สามสิบนะครับ จากเทศบาลนครแหลมฉบัง ขอบคุณท่านนายกจินดาถนอมรอด ท่านปลัดภูสิทธิ์จำศรี ท่านผอ.วรดิตเศรษฐสันติผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่า แหลมฉบังถิ่นโรงงานย่านท่าเรือ มากเหลือโรงกัน
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับริ้วขบวนของเทศบาลนครแหลมฉบังนะคะโอ้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งริ้วขบวนที่ประกอบไปด้วยจำนวนของคณะนักกีฬานะคะผู้ควบคุมทีมนะคะจำนวนมากเลยนะคะที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้กับเราค่ะขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติกับพิธีในการเปิดการแข่งขันในวันนี้ค่ะ
ก็ถือว่ามามาไม่น้อยเลยนะ
และ อืม มาครั้งหนึ่งต้องมาแบบจัดเต็มเลยนะคะจัดเต็มจริงๆค่ะ ค่ะและริ้วขบวนที่กำลังผ่านสู่บริเวณของเราค่ะขอต้อนรับริ้วขบวนที่สามสิบเอ็ดนะคะจากเทศบาลเมืองอรัญญประเทศค่ะขอบพระคุณท่านนายก ปลัดสมชายตระการกีรติค่ะท่านผอ.ธงชัยจักรสิงโตนะคะพร้อม สุดแดนสยามบูรพาย่านการค้าอินโดจีนชนท้องถิ่นห้าชาติพระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์แหล่งผลิตผ้าทอมือเลื่องชื่อแตงแคนตาลูปค่ะ ถ้าอย่างไรนะคะพอมีเวลาในช่วงระหว่างการแข่งขันนะคะอยากจะเชื้อเชิญนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะนักกีฬาผู้ควบคุมนะคะได้ไปแวะท่องเที่ยวกันนะคะที่ตลาดโรงเกลือของเรานะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
และก็มาถึงริ้วขบวนของเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ขอบคุณท่านนายกวันชัยดารีรักษ์ ท่านปลัดขนองพลเพชรรื่น ท่านนันทนาสุขบงกฎผู้อำนวยการกองการศึกษา กับคำขวัญที่ว่า เป็นเลิศด้านการศึกษา พัฒนาสู่เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้
ค่ะก็คงจะต้องบอกว่าด้วยเป็นริ้วขบวนของการเป็นเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพของเรามาทีหลังแต่ต้องบอกเอ๊ะดังกว่าหรือเปล่าเนาะ <laughs>
โดยปกติแล้ว เจ้าภาพเนี่ยเขาจะให้อยู่ขบวนสุดท้าย
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะท่านประธานสภานะคะท่านแสวงคำพีระค่ะ ท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะท่านรองชุติพันธ์ทองชื่นค่ะท่านสทต่วนท่าดีนะคะในการนำขบวนทีมของเราตรงนี้นะคะพร้อมทั้งทีมคณะนักกีฬานะคะซึ่งจะมีมัสคอตนะคะเป็นโลโก้นะคะอยู่ที่บริเวณหน้าอกเสื้อนะคะขอบพระคุณนะคะในความเป็นสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดของเรานมดีมีคุณภาพนมที่ไหนต้องนมที่สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นของเรานะคะ
โดยมีท่านอำนวยธงกก
ค่ะ
ประธานสหกรณ์
โคนมวังน้ำ
โคนม
จำกัดค่ะและต้องบอกว่าวันนี้นะคะท่านใดที่เข้าสู่ในบริเวณสนามการแข่งขันแล้วไม่ได้ดื่มนมจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดถือว่าผิดนะคะ
เราอุบเอาไว้ก่อนแต่หลายอปททราบแล้วนะครับว่าหลังจาก แปรขบวนเดินออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีเจ้าหน้าที่ของเรา แจกนม
ค่ะ
รับรองได้ว่า นมหวานรสชาติอร่อย
นี่ค่ะแล้วก็คงจะต้องบอกว่าตรงนี้นะคะทำให้อาชีพในการเลี้ยง โคนมของเรานะคะกลายเป็นอาชีพพระราชทานนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นพระองค์ทรงส่งเสริมนะคะในเรื่องของการเกษตรแล้วก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นมีรายได้ที่ยั่งยืนและมั่นคงค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ของบ้านเรานะครับจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นเนี่ยยังมีนมโรงเรียนอีก
ค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่บูด
อ่าค่ะเราไม่เคยมีปัญหานะคะต้องขอนำเรียนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าของเรานั้นผ่าน คิว ซี ในทุกขั้นตอนด้วยนะคะ ค่ะในขณะนี้นะคะเรากำลังรอริ้วขบวนนะคะริ้วขบวนสุดท้ายที่กำลังเข้าสู่บริเวณภายในสนามกีฬาของเรานะคะด้านหน้าประรำพิธีตรงนี้นะคะ
สามสิบสอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้ให้เกียรติกับทางเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออก ครั้งที่สามสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วังน้ำเย็นเกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะและนี่คือความยิ่งใหญ่ของเรานะคะสระแก้วจะดีสระแก้วจะดังต้องขอขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะและในวันพรุ่งนี้เราคงจะได้เห็นภาพข่าวนะคะพร้อมทั้งต้องบอกว่าเราได้มีการแถลงข่าวไปแล้วนะคะในการจัดงานเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้า
และท่านสื่อมวลชนก็ได้ให้เกียรติเรามากเลยนะครับ
แหมวันดี ใช่ค่ะค่ะต้องขอบพระคุณนะคะพี่น้องสื่อมวลชนนะคะของจังหวัดสระแก้วและจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่ได้เดินทางมาทำภาพข่าวในวันนี้ให้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ตอนนี้เรายังคงรอริ้วขบวนนะคะที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณภายในสนามนะคะ ค่ะเรากำลังรอนะคะด้วยจากสามสิบสองอปทนะคะแล้วก็มาด้วยความ ร่วมกันคัดสรรนะคะว่าผู้ใดจะได้เป็นตัวแทนทีมใดจะได้เป็นตัวแทนนะคะในระดับภาคตะวันออกเพราะว่านั่นหมายถึงว่าผู้ชนะเลิศทีมชนะเลิศนะคะทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและทีมรองชนะเลิศอันดับสองนะคะจะได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันในระดับประเทศนะคะในต้นปีหน้าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะริ้วขบวนนะคะ กำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณภายในสนามนะคะเป็นริ้วขบวนสุดท้ายนะคะ ของสามสิบสองอปทนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของเรานะคะท่านภัครธรเทียนชัยค่ะท่านผู้ว่าของเรานะคะต้องบอกว่านโยบายสี่ดีของจังหวัดสระแก้วค่ะไม่ว่าจะเป็นคนดีสุขภาพดีรายได้ดีและสิ่งแวดล้อมดีในวันนี้ค่ะมาคละเคล้าอยู่ใน ในเขตเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นในเขตอำเภอวังน้ำเย็นของเราเต็มทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วเลยค่ะ จิตใจที่งดงามนะคะย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นค่ะว่าการที่นักกีฬาของเรามีร่างกายที่แข็งแรงย่อมจะต้องมีจิตใจที่งดงามนะคะมิฉะนั้นแล้วทำไม่ได้กับความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาค่ะ
เราก็อยากจะบอกว่า ลูกหลาน คนวังน้ำเย็นเนี่ย ก็เป็นนักกีฬาในระดับทีมชาติไทยนะ
ค่ะ โอ้ยค่ะอย่างน้อยนะคะกัปตันทีมชาติไทยทีมวอลเลย์บอลนะคะ
ชอบชอบใส่หมายเลขเก้าด้วย
อ่านายกิติคุณศรีอุทวงศ์ใครค่ะเคยตีมาแล้วเคยตีก้นมาแล้วนักกีฬา
เขาเรียกว่าวอลเลย์บอลในร่ม และก็เป็นศิษย์เก่า
ค่ะโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมค่ะเลือดเนื้อเชื้อไขของเรานะคะนักกีฬาของเราค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะนักกีฬาทั้งสามสิบสองอปทสามสิบสองริ้วขบวนนะคะ ได้เข้าสู่บริเวณภายในสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะเราจะขออนุญาตนะคะท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะได้ดำเนินการนะคะในขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะขออนุญาตนะคะต้อนรับท่านประธานในพิธีอย่างเป็นทางการนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ และ ต้อนรับค่ะท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะ ท่านภัครธรเทียนชัยค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะในลำดับถัดไปค่ะ
เรียนเชิญประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นายวันชัยนารีรักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองวังน้ำเย็น นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันสู่แท่นกล่าวรายงานเรียนเชิญครับ
ค่ะในขณะเดียวกันนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรียนเชิญนะคะหน่วยงานที่จะได้รับเกียรติขึ้นรับมอบเกียรติบัตรและโล่นะคะ จากทางท่านประธานในพิธีของเรานะคะตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบนะคะได้เตรียมพร้อมทางบริเวณด้านข้างเลยค่ะ ค่ะและนี่คือโฉมหน้าทีมงานที่เข้มแข็งของเรานะคะภายใต้การบริหารงานนะคะท่านประธานคณะกรรมการในการจัดการแข่งขันค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองวังน้ำเย็นนะคะท่านนายกวันชัยนารีรักษ์ค่ะและทีมงานที่เข้มแข็งของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านสธนะคะทุกๆท่านค่ะ ท่านปลัดเทศบาลนะคะต้องต้องบอกว่าท่านปลัดขนองพลเพชรรื่นนั้นเหมือนกับเป็นเสนาธิการใหญ่ในการวางแผนเลยนะคะ ค่ะในโอกาสตรงนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองวังน้ำเย็นนะคะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันกีฬาค่ะกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
กราบเรียนท่านพระธรเทียนชัย ท่านผู้ว่าการจังหวัดสระแก้ว กับผมนายวันชัยนารีรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองวังน้ำเย็น ประธานจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วังน้ำเย็นเกม พร้อมด้วยคณะกรรมการตัวแทนจากทุกอปทที่เข้าร่วมการแข่งขัน เจ้าหน้าที่นักกีฬาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านพระธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ ด้วยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยและสมาคมองค์กร บริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย จัดให้มีการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองระดับคือระดับคัดเลือกระดับภูมิภาคและรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ สำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่สามสิบสามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกครั้งที่สามสิบสาม ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้ชื่อในการแข่งขันครั้งนี้ว่าวังน้ำเย็นเกม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อตอบสนองนโยบายและสนับสนุนการกีฬาของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย สอง เพื่อตอบสนองนโยบายทางราชการในโครงการจัดหาลานกีฬาสำหรับเยาวชนเพื่อสุขภาพและป้องกันยาเสพติด สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นให้มีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมและความรักความสามัคคี สี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในท้องถิ่นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเล่นกีฬาซึ่งมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและประสบการณ์โดยตรงทางด้านสังคมของเด็กและเยาวชนในการอยู่ร่วมกัน ห้า เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในท้องถิ่นเป็นนักกีฬาที่ดีและเข้าใจกฎกติกามารยาท การเล่นกีฬาแต่ละประเภทด้วยดีรู้จักแพ้รู้จักชนะและรู้จักอภัย ประเภทและชนิดกีฬาที่กำหนดให้มีการแข่งขันกีฬาภาคบังคับสิบชนิดกีฬาได้แก่ฟุตบอลฟุตซอล วอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดเซปักตะกร้อเทเบิลเทนนิสเปตองแบดมินตันหมากรุกไทยหมากฮอสไทยกรีฑาและกีฬาสาธิตคือฟุตบอลหญิงซึ่งมีนักกีฬาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคตะวันออกเก้าจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนสามสิบสองอปท นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สี่พันแปดสิบเอ็ด คนเจ้าหน้าที่ ร้อยสิบสี่ คน รวม สี่พันแปดร้อยหนึ่ง คน ซึ่งใช้สนามกีฬาโรงเรียนและสนามกีฬาในเขตอำเภอวังน้ำเย็น และอำเภอวังสมบูรณ์ เป็นสนามแข่งขัน งบประมาณในการจัดแข่งขันได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเงินจำนวน สี่ล้านสอง กรมสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท สันนิบาตเทศบาลจังหวัดสระแก้วเป็นเงิน สามแสนบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกล้านบาทถ้วน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ และผู้มีอุปการคุณและตัวแทนของอปทที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทและเปิด จัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออก ครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้ชื่อว่าวังน้ำเย็นเกม ขอกราบขอบคุณครับ
ไม่ดังค่ะฮัลโหลค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะฝ่ายเทคนิคนะคะค่ะในลำดับถัดไปนะคะเราจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีของเรานะคะท่านภัครธรเทียนชัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของเรานะคะได้ให้เกียรติมอบโล่และเกียรติบัตรนะคะกับ